เออบรรยากาศครับ
ทั้งเก้าท่านนะครับที่ มีส่วนร่วมตรงนะครับเออบูชาผ้าไตรเออแต่ท่านไหนว่าจะเอาไปยากมายากเอาไว้ดีมือจะค่อยมาเอาก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับแล้วแต่ความ
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านโดดตำบลโดดโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษ มาชมหนังกลางแปลงนะครับพรเจริญภาพยนตร์นะครับ หรือว่าพรเจริญดิจิตอลศรีสะเกษนะครับ
อดีความพึงพอใจของตนเองนะครับ
อยู่ที่วัดบ้านโดดนะครับ วันนี้เป็นงานบุญกฐิน
ท่านผู้ใดสมัครมีหนังของมีทองก็โอ้ครับ
นะครับนี่เพิ่ง เจริญพระพุทธมนต์เสร็จนะครับนี่
นะครับพี่น้องค่ะท่านใดจะมาผ้าไตรก็
พี่น้องบ้านโดดนะครับนี่เป็นงานใหญ่นะครับของ
รับไว้นะครับ แล้วก็
วัดบ้านโดดนะครับ นี่คือบรรยากาศของหนังกลางแปลง
ขอนะครับความอนุเคราะห์นะครับผมบ่ได้ว่าอันนี้นะครับคือ
พรเจริญภาพยนตร์นะครับ มาฉายงานบุญกฐินนะครับ
ถ้าหากเป็นครอบครัวแล้วก็ครอบครัวละหนึ่งไตเนาะ
พรุ่งนี้ไปบ้านสวนฝ้ายตำบลสำโรงอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษได้รับงานต่อเนื่องเลยนะครับ
โมเมนว่าเฮาลงสองขั้นสามขั้นก็จะเอาสามไตสี่ไตห้าไตนะครับ
หน่วยนี้ก็เจอกันที่บ้านโนนสายนะครับผมเพิ่งเคยเจอที่บ้านโนนสาย
เอาไตหนึ่งกับอุ้ม ไตเดียวกับพ่อแล้วคุณพ่อเนาะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
เจอกันที่บ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับล่าสุดที่ผมเจอมา
หรือมาหลายคนจะไปว่ากันใหม่นะครับ เออนะครับ
แต่โปรแกรมฉายก็ฉายที่บ้านกำแพงมาแล้วนะครับแล้วก็ต่อที่บ้านโดด
ส่วนลอยกระทงนะครับก็ลอยได้ที่ตะวันออกหรือนะครับเออกระทงเฮามีสถานที่ลอยอยู่นั่นนะครับอธิษฐานนะครับในการทำบุญ
เราจะไปต่อที่บ้านสวนฝ้ายงานก็ เริ่มมาแน่นๆนะครับนี่คือ
ก่อน
กฐินครั้งนี้
ฉายหนังนะครับ
นะครับอธิษฐานเอานะครับมือกล่าวมาไหน
ทางทีมงานของพรเจริญภาพยนตร์ก็ฉายพระราชกรณียกิจของ
เออส่วนเงินนะก็อย่าลืมเลยล่ะเอาบาทไตไปแล้วบ่เอาเงินใส่อันนี้บ่ได้ไหน
พระ พันปีหลวง นะครับสมเด็จพระนางเจ้า
อืมโอ้ใส่แล้วอืม
พระบรมราชินีนาถพันปีหลวง
นี่เป็นเงินนะครับ
ของพวกเราปวงชนชาวไทย
นี่
ก็เป็นบรรยากาศนะ
นะครับ
ของเฮา
ครับ
ไปไปเบิ่งหนังครับอ่าเอาคงจะใส่เสียงแค่นี้นะครับเออ
เอาละครับจะได้ทดสอบเสียงนะครับนี่ครูหมีนะครับเจ้าของหน่วย
มานี่ดีอยู่ครับหน่วยหนึ่งครับจ้างหนังมาบ่ได้เปิดเสียงอันนี้เบิ่งเสียงหนังบ่ได้เปิดเพราะเถื่ออยู่ครับเออ
นี่คือบรรยากาศนะครับของหนังกลางแปลง ของอุทุมพรพิสัยอีกหน่วยนะครับ
อ่าเอาคงจะใส่เสียงแค่นี้นะครับมือพอกันไหมนะครับพี่น้อง
มีการมีงานก็ติดต่อไปนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านท่านสถิตนะครับ
พรเจริญภาพยนตร์
และ
เบอร์
ที่
เนื่องด้วยพระราช
โทรนะครับ
คุยกับพี่กับน้องนะครับ
กรณียกิจที่ยังผูกพันพระองค์อีกมากมาย
ศูนย์แปดแปด เจ็ดสองเจ็ด หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ
ไม่ว่าไม้งามทั่วพระตำหนักจะผลัดใบไปแล้วกี่ครั้งกี่หน
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้
ก็จะยังคงตั้งดวงจิต
หลังจากที่ รับผ้าไตรจากท่าน
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายชัยมงคล
พระคุณแล้วอย่าท่านฝ่าเมื่อนะพี่น้องมาลอยกระทงน้ำแม่
ให้ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์คู่บุญบารมี
นะครับถือว่าอุดหนุนทาง
เป็นมิ่งขวัญคู่ฟ้าประชาไทยชั่วนิรันดร์
โรงเรียน เทพบุตรวิทยานุสรณ์ หลังจากนั้นก็ได้ชมภาพยนตร์ต่อนะครับ พี่น้องเบิ่งหนังบูหนังอย่างนี้
พุทธมนต์เสร็จก็จะมีการลอยกระทงด้วยนะครับที่นี่นะครับ
นะครับพี่น้องก็ได้มาร่วมกันนะครับลอยกระทง
น่าจะเป็น อีกประเพณีหนึ่งของหมู่บ้านนี้นะครับนี่
ในเทศกาล นะครับวันวันลอยกระทงเดือนสิบสอง
เพิ่น ฟังสวดมนต์แล้วเพิ่นก็
นะครับพี่น้อง
พระบรมราชินีนาถทรงกระทำอยู่เป็นหมู่นิจได้แก่
ลอยกระทงเลยครับนี่
การถวายการปฏิบัติต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงสำราญทั้งพระวรกายและพระราชหฤทัยเช่นเดียวกับแม่บ้านทั้งหลายพึงปฏิบัติต่อครอบครัว
เราได้เห็นพระราชกรณียกิจด้วยนะครับ
ทรงเอาพระทัยใส่อบรมเลี้ยงดูพระราชโอรสพระราชธิดาให้ทรงพระเจริญทั้งพระปัญญาและพระพลานามัยควบคู่กันไป พร้อมๆกับทรงสนพระทัยในทุกสุขของข้าราชบริพารในราชสำนักอย่างทั่วหน้า แม้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงมีพระราชกิจมากมายในการสนับสนุนงานต่างๆ อันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ไม่ว่าจะประทับอยู่ณที่ใดหรือทรงพระราชกิจอันใดอยู่ เมื่อถึงเวลาพระราชทานพระกสีรธาราแด่พระราชโอรสพระราชธิดา ก็จะเสด็จพระราชดำเนินไปทันที เหตุนี้ทูลกระหม่อมทุกพระองค์จึงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ในระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนถิ่นทุรกันดารทั่วทุกแห่งหน พสกนิกรจะรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอยู่ตามรายทางมากมาย และสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องใช้ที่มีในท้องถิ่น ส่วนใหญ่เป็นผลิตผลจากน้ำพักน้ำแรงของชาวบ้าน พืชผักผลไม้นานาพันธุ์ ผลิตภัณฑ์ทางหัตถศิลป์นานาชนิด คือสิ่งที่ชาวบ้านเลือกสรรแล้วว่าเป็นของดีเลิศเท่าที่จะเสาะแสวงมาได้ สิ่งของเหล่านี้บ่งบอกได้อย่างชัดแจ้งถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา การเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมพสกนิกรตามจังหวัดต่างๆ จึงทรงพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่มีความยากจนแร้นแค้น จนต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพในทางไม่ถูกไม่ควร และยังพบว่าชาวไทยในแต่ละถิ่นล้วนมีศิลปะหัตถกรรมประจำภาค ซึ่งหากส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้จะเป็นอาชีพที่เกิดประโยชน์อย่างมาก แต่เนื่องจากชาวบ้านขาดการศึกษาจึงมักถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่ได้รับความเป็นธรรม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงใช้ภาพอันเป็นที่ประจักษ์แก่สายพระเนตร เป็นส่วนหนึ่งในพระราชวินิจฉัยที่จะทรงตัดสินพระราชหฤทัยในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่พสกนิกรให้เหมาะสมตามสภาพพื้นที่ โดยพระราชทานทรัพย์เป็นทุนประเดิม
ครูที่สอนอยู่ที่นี่บอกแม้หนทางเข้าออกลำบากเหลือเกินจากตำบลนี้ไปถึงอำเภอเนี่ยบอกเสียค่ารถขาไปก็พันขากลับก็พันบอกเงินเดือนหมดเลย บอกว่าทางทุรักทุเลมากหน้าน้ำก็แย่หน้าฝนก็แย่ หน้าแล้งก็ฝุ่นตลบ หน้าฝนคงลื่นมากเพราะเห็นอยู่ตามไหล่เขานะอันนี้สำคัญมากเหมือนกันนะช่วยกราบบังคมทูล แล้วที่นี่ปลูกฝ้ายทำผ้าห่มเองบ้าง ทางการแนะนำหรือเปล่าจะให้ทำอะไรบ้างล่ะ สำหรับให้ให้มีน้ำ ตลอดปี นะ เอ่อฉันทราบว่าถ้าเผื่อ พวกเรานะถ้าปลูกต้นไม้หน่อยเนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันจะทำให้ชื้นมันจะทำให้ ฝนลงเวลาหน้าฝนนะจ๊ะมันช่วยช่วยในความชุ่มชื้นและมันระเหยไอ้ความชื้นไปในอากาศทำให้แจ่มใสชื้นดีขึ้น ไม่แห้งแล้ง คุณเลยจ๊ะเป็นลูก พระถ้าว่าดูแลพ่อแม่เนี่ยเหมือนดูแลพระอรหันต์นะ แล้วก็ปลูกข้าวพอรับประทานหรือเปล่า นี่ก็จดไปถวาย จดแล้วก็ ไปถวายรายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะจ๊ะ ท่านเป็นห่วงว่ามีข้าวพอรับประทานไหม
พระอิริยาบถที่นุ่มนวลอ่อนโยนทรงรับสั่งทักทายผู้มาเฝ้ารับเสด็จโดยทั่วหน้าตั้งแต่เด็กเล็กคนชราจนถึงข้าราชการในท้องที่ เป็นภาพที่ซาบซึ้งแก่ผู้พบเห็นจนยากที่จะพรรณนาเป็นถ้อยคำได้
ท่านนะครับทั้งเก้าท่านนะครับที่ มี
คลิปต่อไปเดี๋ยวมาชมตัวอย่างกับพรเจริญภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ